สวัสดีครับผมชาที่อยู่ในเกมเป็นนะครับ
ไม่เสื้อกันหนาวสุดคูลใครใส่ก็เท่แบบเบิ่มๆคือลือ แค่สิบ Robux มีลายโคตรเท่กูอ้วนและขี้หี แค่ซื้อก็ลุ้นรับ Robux ฟรี ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ
แล้ววันนี้ผมจะมาไขความลับของ Eco Eco นะครับ ซึ่ง Eco Eco นะครับเขาเรียกว่าเอเลี่ยนที่สามารถปล่อยคลื่นพลังได้นะ เป็นคลื่นพลังออกจากปากนะ ในร่างเด็กนะ แล้วก็ Eco Eco สามารถกด Q นะ เพื่อที่จะแยกร่างได้ รู้สึกสูงสุดจะประมาณเท่านี้นะ ประมาณสี่ร่างนะครับ รวมเราก็เป็นห้านะ ซึ่งวิธีการแยกร่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากแยกร่างกี่ร่างให้เรากด Q นานเท่านั้นนะอ่ะสมมติว่าผมกด Q ทีเดียวอ่ะมันก็จะแยกออกเป็นสอง ถ้าเกิดว่าผมกด Q นานกว่านี้ อาจจะเป็นกด Q สองวิหนึ่ง สอง ปั๊บ อ่ะ มันก็จะให้ร่างที่มากกว่าเดิม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือร่างแรกนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูร่าง Ultimate นะครับ Ultimate Eco Eco โอเคนะครับ นี่คือร่าง Ultimate Eco Eco นะครับ ซึ่งอ่ามันจะมี Fun Fact อยู่นะครับ ก็คือ Ultimate Eco Eco ไม่มีตัวตนครับ จะเรียกว่าไม่มีตัวตนก็ได้ แต่ว่าร่างกายจริงๆของ Ultimate Eco Eco นะครับ จะเป็นคลื่นเสียงนะครับ แล้วก็ต้องอาศัยเกาะพวกเนี้ยเกาะเนี่ยมาห่อหุ้มร่างกายนะครับ แล้วก็ Ultimate Eco Eco นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากด skill ตัว Q นะ ได้มันจะปล่อยคลื่นเสียงอันมหาศาลนะครับ เป็นคลื่นเสียงที่รุนแรงมากนะครับ ต้องเรียกว่า Ultimate Eco Eco เป็นเอเลี่ยนที่รุนแรงอันดับต้นๆเลยครับ มี skill ที่รุนแรงอันดับต้นๆของเกมเลยครับ แล้วก็ Ultimate Eco Eco สามารถกด E นะครับ เพื่อเป็นการ แล้วก็ Ultimate Eco Eco นะครับ สามารถปล่อยแพดข้างๆมือนะครับ ล้อมรอบศัตรูเพื่อที่จะปล่อยคลื่นเสียงพร้อมกัน แล้วก็จะสร้าง damage ที่รุนแรงมากครับ เดี๋ยวผมลองให้ดู กด E นะ ป๊าบ เห็นไหมครับ Ultimate Eco Eco จะสร้างแพดแพดคลื่นเสียงนะครับ แล้วถ้าใครมาอยู่ตรงกลาง หรือว่าอยู่ข้างๆนะครับ อยู่รอบๆ ก็จะโดน damage แบบทีเดียวตายเลยเห็นไหม อันนี้มาอยู่ข้างๆเมื่อกี้นะครับ เกือบตายเลยเห็นไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ Ultimate Eco Eco นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ skill ตัว E สามารถล้มบอสด่านสามได้แบบทีเดียวจอด ย้ำนะครับ แบบทีเดียวจอดล้มบอสด่านสามและสามารถล้มบอสด่านสองได้สามทีจอดเป็นเอเลี่ยนที่แข็งแกร่งมากๆนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเข้าร่วมดิสมาพูดคุยกับผมได้นะครับ แล้วก็ที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือเซิร์ฟ วี ไอ พี ส่วนตัวนะ ถ้าเกิดใครอยากเล่นก็เข้าดิสมานะครับ จะมีลิงก์อยู่ในดิสนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายปลาร้า ไอ้เหี้ย